ลิเวอร์พูล สี่ สเปอร์ ศูนย์ และผมอัดคลิปนี้ในนาทีที่ แปดสิบ หลังจากที่แมสลิเตอร์เปิดเตะมุมให้เวอร์จิลฟันไดค์มงเข้าไปอย่างสวยงาม สี่ ศูนย์ perfect perfect จริงๆ respect เลยวะ คือการดูลิเวอร์พูลณนาทีนี้มันลงตัวมาก และการดูลิเวอร์พูลคือต้องดูแบบไม่ต้องนึกถึงทีมที่ตัวเองเชียร์ พูดง่ายๆคือมึงต้องดูลิเวอร์พูลแบบไม่ต้องนึกถึงแมนยูอ่ะ เพราะถ้าคุณดูลิเวอร์พูลแบบนึกถึงทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหดหู่เลยเว้ย มันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยครับ อ่ะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage TikTok และก็ YouTube ภามอยากคุยชื่อนี้ชื่อเดียวทุกช่องทางนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีสินค้าหรือขนมอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกัน Perfect จริงๆ Perfect ยังไงรู้ไหมครับ ผมอัดคลิปนาทีที่ แปดสิบ ใช่ไหม นาทีนี้สถิติบอกว่าลิเวอร์พูลครองเกม ครองบอล หกสิบสามต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง ยี่สิบสี่ ต่อ สี่ ครั้ง เข้ากรอบ สิบ ต่อ ศูนย์ ฟังไม่ผิดครับ สิบ ต่อ ศูนย์ มัน perfect ทั้งเกมรับและเกมรุก เกมรุกสร้างโอกาสได้ ยี่สิบสี่ ครั้ง เข้ากรอบ สิบ ได้ สี่ ประตู การเข้าทำที่หลากหลาย มีบอลทะลุช่อง มีบอล cross มีบอล set piece ครบเซต มัน perfect ชิบหาย อ่ะ แล้วดูเกมรับดิ ทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งเนี่ย สเปอร์มีโอกาสยิง หนึ่ง ครั้งจากโครูเซฟสกี้ตรงกรอบศูนย์ จนถึงนาทีเนี้ย นาที แปดสิบ ที่ผมบอกเนี่ย สเปอร์ก็ยังสร้างโอกาสและยิงได้ สี่ ครั้ง เข้ากรอบศูนย์ ได้ลุ้นที่สุดคือลูกยิงนาที เจ็ดสิบเจ็ด ของซองฮุนมินที่กระชากผ่านโคนาเต้และยิงชงคาน นี่สเปอร์นะครับ เข้าใจว่าพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันคือสเปอร์ที่สร้างโอกาสได้ค่อนข้างดี ทำเกมรุกได้ดี แต่เกมรับของลิเวอร์พูลตั้งแต่ตรงกลางยังแดนหลังอ่ะ มันยืนกันดีมาก มีช็อตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบ ไอสัตว์ลิเวอร์พูลทำเกมรุกอยู่ดีๆใช่ไหมครับ ริชาร์ลิสันกับคูรูเซฟสกี้สวนขึ้นมาสองคนอ่ะ แป๊บเดียวสเปอร์มีแค่สอง ลิเวอร์พูลแม่งลงมา หกเจ็ด คนเร็วชิบหาย แล้วณนาที สองศูนย์ ก็แล้ว สามศูนย์ ก็แล้ว ลิเวอร์พูลแม่งยังไล่อย่างกับตัวเองตามหลังอ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมชอบลิเวอร์พูลมากๆนะครับ คืออาร์เนอร์สล็อตตอนนี้คือเราไม่สามารถพูดได้แล้วนะว่าเขาได้มรดกจากเจอร์เก้นคล็อปมาเลยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ทั้งการวางแผนแก้เกมวางหมากกลยุทธ์และการเล่นของลิเวอร์พูลณนาทีนี้ perfect มากครับ ไอ้เหี้ยแบบ ถึงจะเหนื่อยหน่อยในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เจอนิวคาสเซิลที่มีเกมรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอะแต่เมื่อเล่นที่สนามกลางผมรู้สึกว่า เปอร์เซ็นต์ที่โอกาสเปอร์เซ็นต์และโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ฤดูกาลนี้ผมมองว่าแบบ เกินหกสิบอะ ต้องให้นะครับแบบ ผมว่านิวคาสเซิลที่ว่าดีนะ ต้านยากว่ะ ลิเวอร์พูลน่าจะไปถึงแชมป์ได้ครับและที่สำคัญครับคุณดูโมซาร่า อีกแล้ว ทั้งลูกแรกกับการครอสบอลที่แบบเหนือชั้นและลูกสองการแทงไปให้โซโบเอ้ยแทงไปให้นูนเยสแตะหลบ ผู้รักษาประตูและได้จุดโทษและยิงจุดโทษลูกนั้นเนี่ย perfect สุดๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยิงดีชิบหาย ยิ่งเห็นซาร่ายิงยิ่งเห็นแบบสถิติสวยหรูของซาร่าแล้วมันก็ ยิ่งคิดอดสงสัยไม่ได้ว่า ลิเวอร์พูลรออะไรอยู่วะต่อสัญญาสักทีเถอะนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับสุดท้ายลิเวอร์พูลจบเกมด้วยสกอร์เท่าไหร่ผมไม่รู้นะตอนนี้ผมอัดคลิปจนนาทีแปดสิบสี่เนี่ยก็ยังคงจะ สี่ศูนย์ อยู่นะครับก็น่าจะจบประมาณนี้หรืออาจจะ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆครับ นิวคาสเซิลรอเจอของจริงได้เลยครับและ แฟนลิเวอร์พูลเตรียมฉลองครับเดือนนี้พวกคุณน่าจะได้ชูถ้วยใบแรกในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตยินดีด้วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับ